สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมรักเกียรติฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ครับ ผมจะพามาดูครับเนี่ยครับ ความชัดเจนนะครับของวัวนะครับนี่ ระหว่างวัวไทยพื้นบ้านครับ วัวกระโดนครับกับบราห์มันครับลูกผสมครับนี่ เราจะเห็นความแตกต่างครับดูครับดูที่โครงสร้างของวัวบราห์มันลูกผสมครับนี่ นี่ครับแม่นี้ ส่วนข้างๆเราก็จะเป็นวัว ไทยพื้นบ้านครับหรือวัวกระโดนของเรานั่นเองครับ ดูความแตกต่างครับพี่น้อง ดูครับเห็นชัดเจน ลักษณะโครงสร้างครับ ตัวนี้ก็สถานะก็ ท้อง3 เดือนครับ นี่ครับดูโครงสร้างครับ ใหญ่ได้มาตรฐาน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวกระโดนครับ หรือวัวไทยพื้นบ้านของเราครับ นี่ครับ2ตัวครับ เราจะเห็นลักษณะครับเปรียบเทียบกันชัดเจนครับมีโครงสร้างเนื้อหนังกระดูก ครับสองตัวนี้ก็ดูแล้วอุดมสมบูรณ์ครับกินไม่เลือกครับวัวกระโดนหรือวัวไทยพื้นบ้านของเราครับ ส่วนตัวนี้ก็บราห์มันลูกผสมครับนี่เพศเมียอายุก็ ประมาณ4 ปีครับ สถานะท้อง4 เดือนครับตั้งท้องครับ โครงสร้าง เนื้อหนัง นี่ครับ ก็เปรียบเทียบอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลย พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับนี่ศึกษาแนวทางครับสามารถดูได้ครับ ข้อแตกต่าง ระหว่างวัวไทยพื้นบ้านวัวกระโดนกับวัว พันธุ์ครับบราห์มันเลือดสูงๆครับนี่ ความแตกต่างเห็นชัดเจน ของตา ตัวนี้ก็ถือว่า กินหญ้าดีกินหญ้าเก่งอีกระดับหนึ่งครับนี่ วันนี้เอามาปล่อยที่ทุ่งนาครับ สมาชิกใหม่ของรักเกียรติฟาร์มครับ ดูท้ายครับพี่น้องโครงสร้างหางสวยยาว โครงสร้างดีครับ นี่ครับดูครับเปรียบเทียบครับ ตัวน้อยครับอุดมสมบูรณ์เหมือนกันครับนี่ลูกของวัวกระโดนครับของตัวนี้ครับวัวไทยพื้นบ้าน ดูครับกินหญ้าดีมากครับไม่เลือกเลยครับพี่น้อง กินหญ้าเก่ง นี่คือข้อดีครับข้อเด่นเลยของวัวกระโดนหรือวัวไทยพื้นบ้านครับ อ้วนอุดมสมบูรณ์มากครับช่วงนี้หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวก็ สามารถนำมาปล่อยที่ทุ่งนาได้เลยครับนี่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีการทำไร่ทำนาครับพัก ครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับรักเกียรติฟาร์มนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนและก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับผม